ใจเต้นตึกตักกับรักแสนสุข เวลามีความรักเนี่ยดีจริงๆ ความทรงจำที่แสนหวานของฉัน เสียงหัวใจเต้นเร็วขึ้นเรื่อยๆ หัวใจที่เต้นไม่เป็นจังหวะของฉัน
เมื่อไหร่จะเลิกฝันสักทีเนี่ย ตอนถ้ากล่าวคำขอโทษได้ก็ยอดไปเลยนะ
นี่แหละฝีไม้ลายทำไมฉันวาดสวยแบบนี้
เอาแล้วนะทุกคน
เลย
พยายามสเก็ตภาพใบหน้าของคู่เพื่อนออกมาให้ดีนะ
เฮ้ยทำไมฉันต้องมาคู่โกกุเระด้วยนะ
พูดอย่างนี้หมายความว่าอย่างไงอะ
ผมไม่มีเพื่อนครับครู ดีแล้วไม่มีใครคบ
นี่ทำไมมิกิวาดหน้ารุ่นพี่ฮิรากิล่ะ ฮะ
อ่ะดูสิ เก่งไหมที่ฉันวาดรูปพี่ฮิรากิได้โดยไม่ต้องมองเลย
เออมันก็เก่งอยู่อ่ะ
ว้าว นี่รุ่นพี่ฮิรากิใช่ไหมมิกิวาดเก่งจังเลย เท่จังเลยเนาะเหมือนจะขยับได้เลยอะ
แค่ภาพวาดจะไปขยับได้ยังไงกันเล่า
หน้าก็หล่อหุ่นก็เท่เล่นไวโอลินก็เพราะทำไมถึงได้มีคน perfect แบบนี้ด้วยล่ะนะ อยากกับเจ้าชายเลยนะ จริงสิ ฉันไปขอให้รุ่นพี่เป็นแบบดีกว่า รูปฉันจะได้ออกมาดูดีและก็เท่กว่าเจ้าบื้อแถวนี้อะ
โอ้ย
ฮะฉันวาดรูปหนอนซะยังจะสนุกกว่าวาดรูปเธอซะอีกอะจะบอกให้รู้ไว้นะ
นายว่าไงนะ
จะทำไมอะ
เลิกตีกันอีกแล้วสองคนเนี่ย
เฮ้ยโถ่ไม่ได้ดีกว่า
ตรงนั้นน่ะอย่ามัวแต่คุยกันสิ เอาเป็นว่าครูให้เอาไปเป็นการบ้านด้วยนะ แล้วข้างหน้าก็เป็นชั่วโมงเทสก็แล้วกันนะ
ครับชั่วโมงเทศเหรอครับครู
ดีมาก
สะสมยังไม่ถึงไหนเลยนะ ตัวโน้ตปีศาจอะ
คือคือว่าเอ่อต้องขอโทษด้วยค่ะท่านฮิรากิเป็นเพราะความทึ่มของเจ้านี่นี่เอง
โยนมาทางนี้
บอกสิว่าต่อไปจะไม่พลาดแล้วจะทึ่มบอกไปสิบอกไปเลย
ขอขอโทษด้วยนะครับถึงจะไม่ยอมรับก็เถอะ
ดี
จะเป็นแบบนี้ไปอีกกี่ครั้ง
ขอโทษค่ะก็จะสำเร็จทีไรยายบ้านนั่นก็มาขวางทุกทีเลยล่ะค่ะ
My Melo นั่นเหรอ
วันนี้พอแค่นี้ก็แล้วกันนะเจ๊ทุกคนตั้งใจดีมากฮะเก็บข้าวของให้เรียบร้อยนะฮะ
ครับครับไปไปไปเก็บให้หมด
มิกกี้อะวันนี้ฉันมีเวรทำความสะอาดยังไงก็รออยู่ข้างล่างนะ อืม ยังไม่เสร็จอีกเหรอ
มิกิจัง มิกิจัง
ไมเมโล มารับอุตะกลับบ้านเหรอจ๊ะ จ้า อุตะมีเวรทำความสะอาดอยู่นะฉันเองก็รอเขาอยู่มารอด้วยกันดีกว่านะ
จ้า
เด็กคนนั้นน่าจะชื่อซากุระซึกะหรือเปล่านะ
มิกิจังเนี่ยอยู่กับอุตาตลอดเสมอเลยนะ
กะอุตาจังน่ะอยู่กับฉันตั้งแต่อนุบาลแล้วล่ะ
ตลอดเลยเหรอจ๊ะ
ใช่ตลอดเลยล่ะจ้ะ
จากนี้ก็อยู่ด้วยตลอดเลยเหรอ
ได้ก็ดีนะสิ
ได้ก็ดีนะ
ซากุระซึกะคุง
อะฮะ
ฮะ
ไง
ฮะ อะฮะ
หืม
เจ้า เจ้าชายในฝัน
เอ๊ะ
เอ๊ะเปล่าค่ะ
ขอนั่งด้วยคนได้ไหม
โอ๊ย
เอ๊ะ
โอ๊ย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 
จะกลับแล้วเหรอ
ค่ะ
นี่วันหยุดนี้น่ะถ้าซากุระซึกะคุงว่าง ไปบ้านฉันไหม
ค่ะ หารุ่นพี่ฮิรากิชวนไปที่บ้านงั้นเหรอ จ้า
อ๋อ
บอกว่าวันหยุดเนี้ยมาที่บ้านนะ ทำไงดีล่ะอุตะจะใส่ชุดไหนไปดี จู่ๆมาชวนแบบเนี้ยฉันตกใจจริงๆนะรู้สึกประหม่าจังเลย หัวใจฉันน่ะตอนเนี้ยมันเต้นเป็นเพลงจนหยุดไม่ได้แล้วล่ะ ที่ฉันจะได้ใกล้ชิดกับเจ้าชายในฝันแล้วก็อยู่ด้วยกันแบบนั้นนะ นี่นี่จะคุยเรื่องอะไรดีนะอ่ะจริงสิฉันบอกรุ่นพี่ว่า
ฉันไม่รู้หรอก
เอ๊ะ อุตะ
เอ๊ะ
ฉันกลับบ้านก่อนนะ
เอ๊ะ อุตะ เธอโกรธอะไรฉันหรือเปล่าอ่ะรอยยิ้มของเธอหายไปไหนแล้วล่ะฮะ
หนวกหูนะ
ฮะ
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 อะไรกันน่ะมิกี่ตื่นเต้นดีใจคนเดียว ทำเสียงแบบนั้นมันน่ารำคาญจะตายรู้หรือเปล่าเล่า อุตะ มิกิบ้าที่สุด
อุตตาจัง
พูดแต่เรื่องตัวเองอยู่ได้ ฉันเองก็อยากไปบ้านรุ่นพี่เหมือนกันนี่นาอยากไปอยากไปอยากไปอะ
อุตตาจัง เมื่อกี้นี้น่ะมิกิจังเขา
อะไรเล่า
ว้าย อุตตาจังน่ากลัว
เฮ้ย ฮะ มิกิโทรมาเหรอ ถ้ารับก็เสียฟอร์มแย่เลย
อ้าวโอ๊ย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 โธ่ ทีเนี้ยนะเมื่อวานนี้ฉันก็เลยลองไปดูที่ร้านนั้นเลย
ทำการบ้านเสร็จยังอ่ะ
เหรอ แล้วเป็นไงอะ
ก็ราคามันก็ไม่แพงเท่าไหร่นะก็เลยซื้อกลับมาด้วย
รอลอกอยู่เนี่ย
เหรอ อรุณสวัสดิ์ อรุณสวัสดิ์อุตตะ คือว่าเรื่องรุ่นพี่เมื่อวานฉัน
อะไรกันอะไรกันพวกเธอมีอะไรกันอย่างนั้นเหรอ
ไม่มีอะไรหรอก
นี่แน่
โอ้ยเจ็บนะทำอะไรอะโคกุเระ
ทำหน้าเป็นนางยักษ์ไปได้นี่เออ
ว่าไงนะ
สยองขวัญจะมัดเลย
น่านักเชียวมาว่าฉันอยู่ได้อะ
ไง
นี่ดูนั่นสิดูนั่น
ไหนไหน ฮะ ซากุระสกะนี่
หมายความว่าไง
หรือว่าสองคนนั้นคบกัน
ฮะโกหกนะ
<laughs> ไม่เห็นเข้ากันเลยสักนิดนะ
หน้าแบบนั้นน่ะพี่ฮิรากิไม่สนหรอกนะ
ใช่ใช่หน้าจืดซะขนาดนั้นน่ะ
ไม่มีทางแน่นอนฉันยังสวยกว่าซะอีก
แง่ละเป็นไปไม่ได้เลยอ่ะ
พวกรุ่นพี่ เลิกว่ามิกิสักทีเถอะ มิกิเขาออกจะใจดีแล้วก็นิสัยดีด้วยจะเช้าจะดึกถ้ามีปัญหาก็คอยรับฟังเวลาลืมข้าวกล่องก็แบ่งให้แต่งกลอนน่ารักน่ารักให้ด้วยอะเวลาแยกกันกลับบ้านก็ยังหันมา bye bye ฉันทุกครั้งที่มองมาพวกพี่อะทั้งๆที่ไม่รู้จักเขาดีเลยสักนิดแล้วมาพูดอยู่ได้อะ
แล้วเธอมาโวยวายแทนทำไมอะ
จริงด้วย
บ้าที่สุดเลย
อุ้ยตายคุณยูเมโนะ
ไม่เห็นจะเข้าใจเลย
ถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เจอกันนะโทรชวนเพื่อนมาด้วยล่ะ
ค่ะ
อะไรกันเนี่ยแบบนี้มันอะไรกันกล้ามายุ่งกับท่านฮิรากิได้นะไม่ยอม
ธรรมชอบท่านฮิรากิที่แสนมีเสน่ห์แต่หน้าออกจะเมนสักขนาดนั้นน่ะ
งำนี่แน่พูดมาก
เจ็บนะ ห้อยหูนะเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยอย่ากัดอย่ากัด
คุณพ่อคะ คุณ คุณพ่ออยู่หรือเปล่าคะ อ้าว อยู่นี่เอง
หืม
หนูมีการบ้านวาดรูปคน เป็นแบบให้หน่อยสิคะ
อ๋อฮะอุ๊ยอะไรนะเออเออโอ้ยอุ้ย
เอ๋ย
แบบเหรอจะให้พ่อเป็นแบบอย่างนั้นเหรออุตส่าห์จะวาดรูปแล้วก็ให้พ่อเป็นแบบเหรอแล้วแล้ว
นี่พ่อพูดอะไรของพ่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนะพ่อไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
เฮ้ย
อุตาจัง จะวาดรูปรุ่นพี่ฮิรากิในการบ้านวาดรูปไม่ใช่เหรอ
อ๋อ แค่พูดกับมิกิว่าถ้าได้วาดก็คงดีเท่านั้นแหละ ที่สำคัญเขาคงไม่เป็นแบบให้หรอก เอ๊ะ แล้วทำไมถึงรู้เรื่องนี้ล่ะ
ก็เพราะว่ามิกิจังเข้าไปขอรุ่นพี่ให้เธอไปวาดนะสิ
เอ๊ะ
ก็ตอนที่อยู่โรงเรียนไง
ที่บ้านรุ่นพี่เหรอคะ
ฮะ
ใช่ ฉันมีเรื่องอยากจะถามเธอหน่อยนะ หรือว่าไม่ได้กันนะ
เปล่าค่ะ
อ๋อ งั้นก็ดีเลย เจอกันสุดสัปดาห์นะ
คือว่า
หืม
คือฉัน มีเรื่องจะขอร้องค่ะ รุ่นพี่ช่วยเป็นแบบให้หน่อยได้ไหมคะ คือว่าวิชาศิลปะมีการบ้าน แล้วก็อยากจะให้เพื่อนไปด้วยนะคะ
เพื่อนอย่างนั้นเหรอ อืม ได้สิ ฉันเองก็ตั้งใจจะชวนอยู่แล้วล่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ ดีจังเลย ถ้าอุตะรู้จะต้องดีใจแน่ๆเลย
มิกิ
จริงสิ ฉันบอกรุ่นพี่ว่า
ฉันไม่รู้
เอ๊ะ อุตะ
อุตาจัง รอด้วย
ถึงจะสิ้นวิญญาณกี่ครั้งเป็นไงอุตะลูกพ่อ <laughs> พ่อใส่ชุดแล้วหล่อไม่ลั่นนะฮะแหมเขินจังเลยอะหล่อซะไม่มีเลยนะหล่อเลิศประเสริฐสีอ้าว อุ้ยแล้วแล้วลูกเราไปไหนเนี่ย
ขอโทษ ขอโทษนะ มิกกี้
เสร็จหรือยังอ่ะ
ค่ะ เกือบเสร็จแล้วค่ะ
งั้นเหรอ งั้นดื่มชาก่อนดีกว่านะ
เออเดี๋ยวฉัน
ไม่เป็นไรหรอก นั่งรอเถอะ
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วเพื่อนไม่มาด้วยเหรอ มีอะไรหรือเปล่า
ชวนไปแล้วนะคะ แต่ว่า
หืมทะเลาะกันมาเหรอ
ฮะ
เออเออคือขอโทษนะ
ไม่เป็นไรค่ะขอโทษค่ะขอโทษ
ใจเย็นก่อนนะเดี๋ยวฉันจะไปเอาขนมมาให้ รอแป๊บหนึ่งนะ ชึ จะสืบเรื่องของ My Mellow ซะหน่อย ยายนี่คนเดียวไม่มีความหมายเลย
ได้มาที่บ้านรุ่นพี่ทั้งที แต่ไม่ได้มากับอุตตะก็ไม่สนุกเลยสักนิด สุดสัปดาห์ที่เฝ้ารอแต่กลับเศร้าเหงาที่สุด เพราะทุกทีเราต้องอยู่ด้วยกันตลอด ยังไงเราก็ต้องมีกันสองคน อยากคืนดีกับอุตตะจัง อยากอยู่อย่างรักกันตลอดไป
ดูเหมือนจะได้กลิ่นความฝันซะแล้ว
รอมาตั้งนานแล้ว
นี่
จ้า
ฮะ ผีอะไรเหรอเนี่ย
อาจจะพูดง่ายแต่เชื่อยากไปสักหน่อยนะแต่พวกเราไม่ใช่โรคจิตนะจ๊ะโอ้ย
อยากคืนดีกับเพื่อนละสินะฉันจะทำให้ฝันเธอเป็นจริงเอง
เอ๊ะ
ที่จริงนะเรื่องชายหนึ่งหญิงสองมันก็ต้องทะเลาะกันอยู่แล้ว
มันก็จริงถ้ามีรุ่นพี่อยู่เยอะก็คงไม่ต้องทะเลาะกับอุตตะหรอก
เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง
พวกเธอนี่นะ
ใช่จงเปิดประตูแห่งอ้าวนี่หาช่วยกันบ้างดิ จงเปิดประตูแห่งความฝัน
ไม่เป็นไรนะ
อ๋อ ค่ะฮะ
เป็นห่วงหมดเลยละจ้ะ ดูเหมือนว่าฉันจะเกิดมาหล่อเลิศแล้วล่ะหล่อเลิศแล้วล่ะหล่อเลิศแล้วล่ะ
บ้านพี่โลกินะกว้างไปอยู่ที่ไหนกันก็ไม่รู้อะ
มิกิเสียงของมิกิจังมาจากทางนี้นะ
ฉันคือสุดหล่อฉันคือสุดหล่อหล่อและ popular หล่อและ popular
หล่อและ popular
อย่านะ
เธอน่ะเหมาะกับท่านฮิโรกิแบบนี้แหละนะ
ฉันคือสุดหล่อและ popular
และ popular
และ popular
สุดหล่อและ popular
ฉันคือสุดหล่อและ popular
โอ้ย ใช้เวทมนต์ไม่ดูตาม้าตาเรือเลย ถ้ารู้ว่าเราไปเกี่ยวข้องด้วยแล้วก็คงจะ โอ้ยบ่นไปก็เท่านั้นน่ะ
สุดยอดเลย ดีจังเลย ดีจังดีจัง
ขอโทษค่ะ ขอรบกวนหน่อยนะคะ
จะหนีไปไหน
อะไรกันนะ
เวทมนต์ปีศาจของคุโรมิจังน่ะ
เฮ้ย
ยายไมเมโลอีกแล้ว
จ้า
อย่า
จะหนีไปไหนล่ะ
ไมเมโลกลัวนะ
มิกิ ฮาอุตะ
สมุดโน้ตหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ของคุโรมิตอนเดินทางไกลชั้นอนุบาลเพราะเธอกินข้าวกล่องฉันโดยพลการทำให้ฉันต้องอดกินของโปรดจนได้เพราะฉะนั้นจงรับความแค้นของฉันไปซะณบัดนี้เลย
ไมเมโลช่วยหน่อยสิ
ทำคาถาเมโลดี้ตกไปแล้ว
เฮ้ยที่ไหนกันล่ะ
ฉันก็ไม่รู้
เจอแล้ว ไมเมโล
สำเร็จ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 ดูเหมือนจะจับได้แล้ว
จับได้แล้ว
สำเร็จแล้ว ฉันหล่อหรือเปล่าฉันเท่ไหม ฉันเหมือนพระเอกหรือเปล่า
แล้วก็เธอ
สำเร็จ
สำเร็จแล้วสำเร็จแล้วฉันหล่อ
งั้นเอาแบบนั้นก็แล้วกัน เมโลดี้ มา
เจ้านั่นมัน คาถาเมโลดี้นี่ เอ๊ะเอ๊ะนี่มันตัวอะไรกันเนี่ย
เจ้าชายคะ
วายวายเท่ที่สุดเลยค่ะ
สลายต่อ
โอ้ยเท่ที่สุดรุ่นพี่ฮิรากิเจ้าชายในฝัน
หอยหอยหอยไม่ไหวหลงรักซะแล้วหอยหอยหอย
โอ้โห น่ารักที่สุด เท่ด้วยหล่ออะไรแบบนี้เนี่ย
ถ้าเราแย่งคาถานั่นมาได้แล้วก็ เออฮะ เด็กที่ไมเมโลไปอยู่ด้วยก็คือเด็กคนนี้นี่นะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะ อ้าว Melody แคนดี้
อืม
เฮ้ยหายไปซะแล้ว
น่าเสียดายจัง
อ๋อ มิกิเนี่ยไม่ยอมบอกเรื่องที่รุ่นพี่ชวนฉันเลยนะ
จะให้พูดตอนไหนล่ะ
นี่ นี่เราไม่ได้ทะเลาะกันมานานแล้วเนาะ
อืมแต่ว่าไม่เอาแล้วดีกว่า
เราจะรักกันตลอดไปนะ
อืมตลอดไปเลย
แต่ว่าเรื่องที่รุ่นพี่อยากจะถามเราคืออะไรกันนะ
มีอะไรกันเหรอ
เอ๊ะเอ๊ะ
ทำอะไรกันอยู่น่ะเอ๊ะเธอก็คือเพื่อนของซากุระซึกะเหรอ ถ้าอย่างนั้น มาดื่มชาด้วยกันก่อนสิ
อ๋อค่ะ
อืม
หาไม่ได้เรื่องหรอคะ
ก็พวกเธอวาดเหมือนกันเกินไปอ่ะ
ก็รุ่นพี่คนเดียวกันนี่คะเนาะ
โอ้โหพวกเธอนี่ล่ะนะ
ให้สองคนนี้วาดไม่กี่รอบก็เหมือนเดิมแล้วค่ะคุณครู
โอ้ย
ขอต้อนรับกลับมานะ my friend Smile for me จ้าต่อจากนี้เรามาตื่นเต้นด้วยกันอีกนะ
เลิกหวานแหววกันสักทีได้ไหม
มานะจังมาเล่นกันเถอะ
ไอ้ไมเมโลมา
มานะจังยังเกลียดไมเมโลอยู่เหรอจ๊ะ
โอ้ยก็ใช่นะสิแต่ว่าไม่ใช่เพราะเธอหรอกนะแต่ไงฉันก็เกลียดของที่มันน่ารักน่ารักอยู่ดีอะ
เข้าใจแล้วแต่ว่าถ้ามานะจังเหนื่อยฉันจะช่วยนะ
ก็บอกว่าไม่ชอบของน่ารักยังไงเล่า ตอนต่อไปของ My Melody
ถ้าไม่น่ารักก็คงดีนะ มานะจังมารักกันนะจ๊ะ
โอ้ยไม่เอา
My Melody.